ได้ฟังกันนะครับ ขอใจเดียวครับผมครับตอนนี้ลำโพงก็ไม่ดัง ร้องใจเดียวกันใจเดียวครับผม
ตาม ตามគ្នា ជៀបเลยเนาะ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เรียกกันภาษาเอ๋
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
บาทหนึ่งเก้าปัดซีด้วยเนี่ย
ไม่ตั้งปัญหานะ
ปัดซีปัดซีเอ่อ จับรุ่นปลดรุ่นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
มันเอาสองศูนย์นะ
โอ้โห
สองศูนย์
สองศูนย์บัตรสี่ศูนย์ โอ้สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับอาจารย์เอ้ยเสร็จจากงานก็มานี่ต่อ
บัตรผ่านศึกนะครับ
ยังยังยัง
เอาดูหรือว่า
สำเนาบัตรผ่านศึก
หรือว่าเสร็จจากงานแล้ว
ยังยัง
กำลังจะเข้า
ไม่เป็นไร
โอ้ มีหน้าเราเขาถึงเรียกว่าจ่า
ถูกต้องถูกต้อง
เออจ่าอะไรนะจ่าอะไร
จ่ายยัง
จ่ายมโมมีหน้าละสาธุสาธุ
การแจกคนเหนือของชาตินะครับผม ถ้ายังไงถ้าว่ากลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์อะไรก็ช่างท่าน ท่านท่านสมาชิกกลัวว่าเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าจะไปทำไม่ดีไม่ร้ายขีดไปเลยครับสิบสามหลักของท่านขีดออกไปเลย ขีดออกไปเลยหมายเลขสิบสามหลักประจำประชาชนแต่ขอหมายเลขที่บัตรท่านไว้นะ เลขที่บัตรของท่านน่ะของบัตรประชาชนที่ขอไว้นะครับเพราะว่าจะต้องไปเทียบกับสำเนาการออกบัตรด้วย ส่วนบัตรประชาชนหมายเลขสิบสามหลักนั้นไม่เอาก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับเพื่อป้องกันเพื่อว่าให้เข้าใจเป็นหมายเดียวกันนะครับผมกัน ประธานชอบเกียรติกล้านะท่านเป็นประธานเครือข่ายที่ขอรภูมิแต่ว่าท่านเล่นไลน์เล่นอะไรไม่เป็น นะครับมีการสื่อสารกันไม่กัน พอดีผม ออกจากราชการมาเมื่อปีห้าสามนะครับ พอดีเพื่อนก็แนะนำให้ผมมามาจับกลุ่มกันจะมาเป็นอะไรเพราะว่าดูแล้วพวกเรานี่ขาด ขาดการช่วยเหลือขาดข้อคิดขาดอะไรนะมีบางทหารผ่านศึกบางราย อะไร เดินเล่ร่อนนะครับได้ข่าวทหารผ่านศึกบางรายนอนตายอยู่ข้างถนนใต้สะพานลอยเป็นข่าวนะครับก็มีกลุ่มของกลุ่มของอ่านักรบไทยทุกหมู่เราได้แรงได้เล็งเห็นได้ได้เล็งเห็นก็เลยจัดตั้งขึ้นมานะครับขึ้นมาก็มาต่อสู้กันนะครับ ก็เลยได้แนวคิดไอเดียมาก็เลยผมต่อตั้งรัฐบาลตั้งขึ้นมาผมมีทั้งหมดแปดคนครับผม
โอ้
ครับเริ่มแรกมาเลยเนี่ยที่ไปที่ขอรภูมิเนี่ยผมตั้งมามีแค่แปดคน นะครับตั้งแต่ปี
ใครจะมาครับ
ห้าห้า พอห้าหกมา ไม่ใช่หกหกห้านะ
<laughs> ปึงบ้านใหม่
ผมไม่ได้หรอกนะ เอาแบบนี้ดีกว่าผมถนัดแบบนี้ อ่าก็อย่างนี้เนาะ ไหนละ ได้แปดคนนะครับเมื่อปีหกห้า พอหกหกมา ผมมีสมาชิกทั้งหมดสามสิบคน นะครับ พอเรามาปีนี้มีสมาชิกเครือข่ายแปดสิบคน มีสมาชิกเครือข่ายยอดทหารผ่านศึกหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน
อืม
นะครับเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับไม่มีทุนรอนไม่มีอะไรสิ้นมีแต่จิตอาสามาล้วนๆทำกันด้วยเนี่ยจิตอาสาล้วนๆไม่มีเงินเดือนด้วยค่าตอบแทน นะครับ อย่างใครจะเห็นว่าเวลาเราเสียชีวิตไป นะครับอย่างที่ผมทำให้คือบ้านหนองขวาว อ่าแล้วก็ตำบลพงไพรนะครับผมทำให้ผมตั้งกองเชิดชูเกียรติให้นะครับ พอพูดถึงพอพูดถึงถึงกองเชิดชูเกียรตินะครับผมต้องการกำลังพลยี่สิบนายยี่สิบสองนาย นะครับไปร่วมกันนะครับผมยืมชุดมาจากอบสให้ผมมีหมวกให้มีถุงมือให้นะผมร่วมเป็นเกียรติกัน
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้ผมขาดอยู่อย่างเดียวคือขาดคนแต่เดียวตอนนี้ผมเสียเงินไปแล้วหนึ่งพันบาทของกลุ่มของผมนะเพื่อซื้อแต่เดียวร่วมกับอำเภอท่าตูม สิบห้าอำเภอ สิบเจ็ดอำเภอ สิบเจ็ดอำเภอเนาะ อ่าอำเภอละหนึ่งพันบาท
อืม
ซื้อแต่เดี่ยวมา ตอนนี้ยังขาดอยู่สามอำเภอยังไม่ผมจะหาเงินพันหนึ่งไม่ได้
เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ นะ เขาก็เลยเรียกว่าข้าราชการกลาโหมพลเรือน
อ๋อ
แต่ นะเราเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนแต่คนที่เป็นหัวหน้าจริงๆก็คือผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้า นะ ท่าน เเป็นหัวหน้าโดยตำแหน่งแต่ท่านไม่ลงมายุ่งหรอกก็ปล่อยให้รองและคณะเนี่ยบริหารจัดการ นะครับ นะถ้าเป็นอปสใหญ่ ก็จะมีระดับนายพลก็คือพลเอกเดชนิธิเหลืองนามขำ นะครับเป็นผู้อำนวยการ นะส่วน ผู้ช่วยนะก็จะมีทั้งผู้ช่วยที่เป็น ทหารและผู้ช่วยที่เป็นพลเรือนข้าราชการกลาโหมพลเรือน นะครับเพราะฉะนั้นอพส ทั้งส่วนกลางและก็ต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วอย่าไปตกใจอย่าไปแปลกใจให้เรา รับทราบไว้นะครับซึ่ง สำนักงานเขต